อันนี้แค่ระหว่างขับรถมาเนาะก็ได้มาเจอเหตุการณ์แบบนี้คือว่า รถสาวบานเสียอยู่ข้างทางแล้วก็ ที่มีคนสองคนนั่งอยู่ข้างหน้ารถแบบนี้เนาะอันนี้คือนั่งรออยู่ไรทางแบบนี้ก็ค่อยก็อยากว่าเป็นอุทาหรณ์นะในความคิดของค่อยคือว่ามันอันตรายหลายเนาะเพราะว่าถ้ารถข้างล่างมาแล้วเบรกบ่อยู่หรือว่ามีหยังก็สร้างก็อีต่ำกับข้างล่างรถที่เสียแล้วก็อีมาสน อ่าเจ้าของหรือว่าคนที่นั่งรออยู่ข้างหน้าได้เนาะ อันนี้ก็อันตรายหลายเพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้ก็เคยเกิดมาละ เหตุการณ์ล่าสุดก็คือรถเสียอยู่บนทางด่วนแล้วก็รถมาตำหายแบบนี้แล้วก็คนที่อยู่ข้างหน้าก็ตกทางด่วนมาตายเลย อันนี้ แค่เป็นทางบ่แม่นทางด่วนก็สร้างที่ว่ามันอันตรายเนาะ เพราะว่ารถที่มาจากทางนั้นคือลงเข้ามาพร้อมนะอันตรายหลายอันนี้ก็ฝากไว้เนาะฝากไว้แล้วก็ เป็นคล้ายๆว่าเป็นความคิดเห็นของข้อยว่าถ้ารถเสีย แล้ว เราต้องจำเป็นต้องอยู่บนหั้นเราเราลงไปข้างทางดีกว่า แล้วก็ อยู่ให้ห่างจากถนนไว้เนาะหรือว่าแล้วก็อย่าลืมเฮ็ดเคียงไม้ไว้พร้อมเคียงไม้ เขาเอิ้นว่าเคียงไม้ว่าบอกว่ารถเสียนะอาจจะเอา กิ่งไม้หรือว่ากล้วยเนาะที่เป็นสี แดงๆหรือว่าสีส้มๆไป บอกให้รถข้างหลังที่ที่นำมาข้างหลังรู้จักว่ารถนี้เสียอยู่เนาะให้เพิ่นได้เตรียมตัวอีฮีสลอหรือว่าให้เลี้ยวให้หลบให้หลีกแบบนี้เนาะอีดีกว่าเนาะไปอยู่ข้างห่างไปเลยเนาะดีกว่าที่เฮาอีมานั่งอยู่แบบนั้นแล้วก็ มันอันตรายเกินไปฮะว่าตรงๆก็คือประมาทเพราะว่าเหตุการณ์อุบัติเหตุมันเกิดขึ้น ในลักษณะเนี้ยหลายหลายแล้วก็เสียชีวิตมาก็หลายคนแล้วเนาะอันนี้ก็คือเอามาเว้าให้ฟังครับ มื้อนี้แฮแอดมินตั้งใจที่พาไปเก็บผักครับ แต่ก่อนที่ไปเก็บผักเนาะ แอดมินได้เมื่อวานนี้แอดมินได้เบิ่งรายการรายการนึงเนาะรายการเกี่ยวกับรายการข่าวนี่แหละครับที่เว้าถึงเอ่อบัตรสวัสดิการคนจนเนาะ สวัสดิการคนจนก็คือรัฐบาลเขาเพิ่นมีบัตร ออกมาให้ใช้จ่ายซอยเรียกอ่า คนที่มีรายได้น้อยนะยังค่าไปโรงพยาบาลค่าน้ำค่าไฟค่าอย่างนี้เดือนละมันบ่กี่ร้อยบาทอะครับแต่ว่ารวมทั้งประเทศน่ะมันก็เป็นเงินค่อนข้างมี อ่าจำนวนน้อยนึงแต่ก็บ่ถึงบ่ได้ถึงขั้นว่า ลงหลายจนว่า น่าตกใจขนาดนั้นเนาะ บัดนี้ก็ได้ว่ามีพิธีกรหรือว่านักข่าวเพิ่นก็เว้าว่าถ้ามาเฮ็ดแบบเนี้ย เออให้เงินกับประชาชนแบบนี้แล้วบ่มีเป้าหมายหรือว่าบ่ฮู้ว่าประชาชนนี่ไปเฮ็ดหยังนะถึงแม้ว่านโยบายออกมาอีให้ประชาชนไปจ่ายค่าน้ำไปจ่ายค่า ไปโรงพยาบาลอย่างงี้ แต่ว่าจริงๆแล้วก็บ่สามารถอีติดตามได้ว่าประชาชนเอาไปใช้หยังนะอันนี้มันเป็นความคิดที่ เขาเอิ้นว่า เขา บ่รู้ว่าซั่นใดเนาะคือว่ามันบ่มีให้สามารถติดตามได้อยู่แล้วแต่ว่าการช่วยเหลือเนี่ยแน่นอนว่ามันต้องมีการผิดวัตถุประสงค์อยู่แล้วนะคือเราบ่สามารถที่ไปควบคุมเพิ่นได้แต่ว่า ให้เพิ่นไปเนี่ยอย่างน้อย คนที่จนจริงๆเนี่ยเงินแค่ร้อย สองร้อย ห้าร้อย หกร้อยนี่มันมีค่าหลายเนาะ คนคนนึงเนี่ยเดือนเดือนนึง ได้เดือนละห้าร้อยนี่ก็อยู่ได้เนาะอย่างคนแก่เดือนเดือนละหกร้อย เจ็ดร้อยเพิ่นก็อยู่ได้ แต่ถ้าเฮาห้ามว่าอีไปตรวจสอบกันถึงขนาดนั้นมันมันยากเกินไปนะแล้วบัดนี้ พิธีกรเพิ่นก็ว่าว่า เงินที่เอาไปซอยเหลือคนยากจนพวกนี้ไปซอยค่าหั้นค่านี้เล็กๆน้อยๆคนละสองร้อย สามร้อยมันนะ มันเป็นเงินภาษีมันเพิ่นเว้าแบบนี้เป็นเงินภาษีของส่วนชั้นกลาง ส่วนชั้นกลางก็คือพวกข้าราชการหรือว่าพวกที่มีฐานะปานกลางเนี่ยเป็นคนเสียภาษีว่าง่ายๆคือเพิ่นหมายถึงว่า ผู้ที่ไปยื่นเสียภาษีภงดหรือว่าภาษีเงินได้ส่วนบุคคลนี้เป็นคนเสียเพิ่นเว้ามาในลักษณะแบบนี้เนาะอันนี้ด้วยความอย่างหลายๆอย่างนะ ค่อยก็เลยว่า มีคำถามนะว่าค่อยค่อยเสียมาตลอดว่าคนไหนทุกคนนะ ทุกคนต้องเสียภาษี เสียภาษีแบบไหนเสียภาษีห่างๆตรงก็คือไปยื่นภงดเนาะหรือว่าเสีย ภาษีห้างหุ้นส่วนจำกัดแบบนี้คือเสียแวตไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าประชาชนคนธรรมดาเนี่ยเพิ่นก็เสียภาษีคือกัน นี่คือในความคิดของข้อยนะให้มี อ่าข้อมูลเรื่องหยังมาบอกมาบอกข้อยได้เด้อ เพราะว่าไอ้ประชาชนก็เสียภาษีกันในรูปแบบของภาษีทางอ้อมก็คือเสียแวตนะแวตคือหยังแวตก็คือ value added tax นะ มันเป็นภาษีที่บวกรวมกับการ สินค้าต่างๆที่อยู่ในประเทศไทยละทั้งสินค้าทั้งบริการมีการบวกแวตไปแล้วเนาะอย่างสมมุติว่า ไปซื้อขนมถุงละสิบบาทเนาะ ราคามันก็คืออยู่แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่ในราคาขนมมันนะคือทุกคนเนี่ย เสียภาษีแบบนี้อย่างอ้อมนี่อยู่แล้วแวตก็คือว่าเป็นภาษีประเภทหนึ่งตามประมวลกฎหมายรัษฎากรเด้อจัดเก็บจากการซื้อสินค้าหรือว่าการให้บริการในประเทศเนาะและแล้วก็เป็นการนำเข้าสินค้า ที่เขานำเข้ามาก็ต้องเสียแวตเนาะปัจจุบันนี้ประเทศไทยก็เก็บอยู่ในอัตรา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็มี ข่าวออกมาว่าอีเพิ่มเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เฮาก็บ่รู้แต่ตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะ เป็นภาษีทางอ้อมภาษีทางอ้อมก็หมายความว่า ถ้าสินค้ามีราคาหนึ่งร้อยบาทจากบริษัทตั้งราคาขายไว้หนึ่งร้อยบาทเนาะ บัดนี้ภาษีแวตที่บริษัทอีต้องเสียให้รัฐบาลเนี่ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ บ่บ่แม่นว่าไอ้บริษัทผู้ขายสินค้าอีมาขายหนึ่งร้อยบาทคือเก่าบ่แม่นเพิ่นก็ขึ้นไปเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดบาทเพื่อให้เอาเจ็ดบาทแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปเสียภาษีให้กับรัฐบาลเนาะอันนี้ว่าง่ายๆคือโยนภาระให้ผู้บริโภคผู้บริโภคก็คือให้ก็คือคนทุกคนที่ไปซื้อสินค้าคนจนก็ต้องเสียคนรวยก็ต้องเสีย แต่ก็แต่คนมีเงินที่มีมีเงินอยู่แล้วนะ เพิ่นก็อีไปเสียภาษีรายได้ส่วนบุคคลอีตึมเนาะนี่คือเว้ากันถึงภาษี อ่า ว่ากันถึงว่าไอ้ประชาชนคนจนนะ ที่เพิ่นบอกว่า บ่บ่ได้เสียภาษีหรือว่าภาษีที่เอามาช่วยเหลือคนจนเนี่ยเอามาจากส่วนชั้นกลางแบบนี้มันว่าแบบนั้นก็บ่ถูกนะเพราะว่าภาษี อ่ามูลค่าเพิ่มที่เก็บ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็เก็บมาจาก ไอ้การซื้อสินค้าทุกประเภทในประเทศคือกันเนาะคนจนก็ต้องซื้อต่อให้คุณไปซื้อกระดาษ ซื้อกระดาษทิชชู่คุณก็ต้องเสียภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะซื้อยาแดงใส่แพ้ก็ต้องเสียภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือเข้ารัฐทุกคนเสียภาษี คนจนก็คือการเสียภาษีทางอ้อมจากแวตนี่แหละครับ บ่ได้หมายความว่าเพิ่นบ่ได้ไปยื่นเสียภาษีเงินใดส่วนบุคคลแล้วเพิ่นอีบ่ได้เสียภาษีเลยอยู่เป็น ภาระประเทศนี่บ่แม่นนะครับอันนี้อันนี้ก็คืออธิบายกันให้เข้าใจนี่คือความคิดเห็นของข้อยแต่ว่าให้มีข้อมูลที่ที่มันชัดเจนกันนี่พ่อข้อยได้อันนี้คือความคิดของข้อย เฮาที่ ข้อยมีข้อยก็บ่ได้เรียนจบสูงหยังมาหลายแต่ว่า ข้อยคิดได้แบบนี้ไงประชาชนทุกคนเสียภาษีโดยการเสียแวตแล้วไง ภาษีมูลค่าเพิ่มที่ บวกไปกับสินค้าเข้าไปแล้วก็หมายความว่าเขาเสียภาษีแล้ว ต่อให้เป็นภาษีทางอ้อมบ่ได้ไปยื่นภาษีภงดเรื่องเงินใดส่วนบุคคลประจำปีก็สร้าง แต่ว่าการ ซื้อสินค้าในราคาแบบนี้ที่เขาบวกมาแล้วนี้มันก็หมายความว่าเป็นการ เสียภาษีคือกันบ่นี่คืออันนี้ก็เป็นคำถามจากข้อยนะ ข้อยเองก็ข้อย ก็เสียไปยื่นภงดคือกันแล้วก็ไอ้เสียภาษีจากการเอ่อซื้อสินค้าคือกันแต่เฮาอีไปบอกว่าไอ้ คนที่เพิ่นบ่ค่อยมีนะเพิ่นบ่ได้ไปเสียภาษีภงดแล้วก็หมายความว่าเพิ่นบ่ได้เสียภาษีบ่แม่นเพราะว่าเพิ่นก็ต้องเสียภาษี ทางอ้อมโดยการซื้อสินค้าหรือบริการอยู่ดีซื้อน้ำมันเติมน้ำมัน ใส่รถเนาะเพิ่นก็ต้องเสียภาษีเพิ่นไปซื้อรถมอเตอร์ไซค์เพิ่นก็ต้องเสียภาษีเพราะว่าทุกอย่างมันบวกเข้าไปแล้วไงในสินค้าทุกอย่างหรือบริการทุกอย่างที่ที่อยู่ในประเทศไทยนี้แล้ว ก็หมายความว่าเพิ่นเสียภาษีแล้ว แบบนี้ถูกต้องบ่นี่คือในความคิดของข้อยนะถ้าเฮามาว่าว่าเงินที่รัฐมาช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยนะ เอามาจากคนชั้นกลางหรือคนชั้นสูงเท่านั้นที่เสียภาษี แปลว่าเพิ่นเว้าในลักษณะว่าเสียดายเงินนะนะอันนี้เฮาก็บ่ว่ากันเพราะว่ามันเป็นความคิดของเพิ่นเนาะแต่ว่าในความคิดของข้อยคือว่า ชาวบ้านที่มีรายได้น้อยเขาก็เสียภาษีคือกันเสียทางอ้อมจากการจ่ายแวตนี่ไงนี่แหละคือเสียภาษี อันนี้คือในในความคิดของข้อยที่คิดแบบนี้แล้วก็แน่นอนว่าคน บ่อยากให้มันเป็นประเด็นเถียงกันนะ <laughs> คือมาเว้าให้กันฟังนี่คือความคิดของข้อยแต่ว่าถ้าให้มีข้อเสนอข้อเมียงก็สามารถบอกข้อยได้ว่าข้อยคิดผิด หรือว่าแบบใดแบบนี้ ว่าเฮาเฮาได้เฮาก็ พอได้ฟังแบบนั้นปุ๊บเนาะเฮาก็รู้สึกว่าเออ มันบ่น่าสิเป็นแบบนั้นนะ เพราะว่า เงินที่รัฐบาลซอยมาร้อย สองร้อยที่ซอยเรียกคนผู้มีรายได้น้อยนะ มันก็เป็นส่วนที่เขาเขาเคยเสียไปไปหรือเปล่าเขาเสียแวตไปแล้วหรือเปล่า แบบนี้บ่ได้หมายความว่าเพิ่นอี อีนั่งรออย่างเดียวบ่แม่นเพิ่นก็มีการเสียภาษีทางอ้อมคือกันเนาะอันนี้คือในความคิดของข้อยนะแต่ว่าถ้าให้มีข้อมูลหรือว่ามีความรู้อธิบายให้ข้อยฟังได้ว่า ประชาชนคนจนนะ เสียภาษีจากการซื้อสินค้าที่มีแวตแล้วแม่นบ่ บ่แม่นว่าเพิ่นบ่ได้เสียหยังเลยแม่นบ่ อันนี้คืออธิบายให้ข้อยฟังได้เด้อถ้าให้มีความรู้รู้เรื่อง ข้อยได้ข้อยก็เรียนมาน้อยเนาะอืมมันก็ได้ รู้จักแค่นี้แล้วก็ กระบวนการทางความคิดก็คิดได้แค่นี้ล่ะ คิดได้แค่นี้ว่าทุกคนในประเทศไทยมีส่วนร่วมในการเสียภาษี บ่ทางตรงก็ทางอ้อม แล้วประชาชนทุกคนคนที่บ่ค่อยมีเงินหรือว่าคนชาวบ้านธรรมดาเนี่ยเพิ่นก็เสียภาษีจากการซื้อสินค้าและบริการ ที่มันมีแวตอยู่ในทางในหั้นแล้วแม่นบ่อือก็เฮากับเพิ่นเสียภาษีแล้ว ให้บอกว่าเพิ่นบ่ได้เสียภาษีแล้วก็บ่สมควรที่ได้รับการช่วยเหลืออิหยังเลยนี้มันบ่แม่นเนาะมันก็ ในความคิดข้อยก็คือ อันนั้นเกินไปนะก็ก็ แคบใจแคบเกินไปหน่อยนึงนะถ้าเฮาเว้ากันได้ว่าคือช่วยเหลือให้เหมาะสมนี้ดีกว่าเนาะ ในสถานการณ์การส่งเสริมการหยังของคนในประเทศนี่มันก็สำคัญเนาะ บ่ได้หมายความว่ามันอีขึ้นอยู่กับภาคธุรกิจอย่างเดียวภาคหอมีภาคธุรกิจภาคผู้ผลิตเนาะ อ่ามี supply แล้วมันต้องมี demand นะ demand ก็คือประชาชนและผู้บริโภคกลุ่มใหญ่นั่นแหละที่ไปซื้อสินค้าเนาะอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นกับกระบวนการคิดของข้อย ก็คือว่าบ่แม่น บ่แม่นว่าประชาชนที่เป็นชาวบ้าน หรือว่าเป็นผู้มีรายได้น้อยหรือบ่ได้เสียภาษีนี่บ่แม่นเลยเพราะว่าเพิ่นเสียภาษีด้วยกัน ซื้อสินค้าไปแล้วเนาะกลุ่มผู้บริโภคหรือว่าห้านผู้บริโภคในที่ เขาเอ่นว่าห้านผู้บริโภคที่เป็นผู้มีรายได้น้อยเนี่ยเยอะมากแล้วผู้มีรายได้น้อยนั่นแหละที่ไปส่งเสริมหรือว่าไปซื้อสินค้าผู้มีรายได้หลายหรือว่าบริษัทผู้ผลิตเนี่ยมันต้องเป็นดีมาและซัพพลายนะเป็นเศรษฐศาสตร์ถ้า เขาเอ่นว่า ถ้ากลุ่มผู้มีรายได้น้อยที่แข็งแรงนะกำลังซื้อในประเทศนี้ก็อิมหาศาลเลยอืม บ่ได้ไม่กับว่ากำลังซื้ออีมีอยู่กับกลุ่มหุ้นหรือว่ากลุ่มผู้มีเงินส่วนชั้นกลางเท่านั้น ส่วนชั้นอีมีรายได้น้อยเนี่ยมันหลายกว่า จำนวนประชากรมันหลายกว่าผู้มีเงินในประเทศไทยนี่อีกเนาะอันนี้ก็คือมาเว้าให้ฟังนะ ก็รู้สึกว่า อยากเว้าเรื่องนี้นะบ่มีหยังหลาย ก็บ่ได้ อยากให้โยงไปการเมืองการเมืองหยังก็คือมาแสดงความคิดเห็นเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับ ประชาชนที่มีรายได้น้อยแค่นั้นเองครับมื้อนี้ครับ